มาต่อกับข่าวนี้เลยค่ะ เป็นคู่รักวายสุดฮอตมากๆมากๆจริงๆนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะคะ กับคู่รักพีพีบิวกินนะถ้าพูดถึงราชินี
ว้าว เขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
โอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่จุ๊บแจง
เอ๊ะเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่าหรือว่าเขาจิ้นกันหรืออะไรยังไงนะ
หรือเขาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าหรืออะไร
แต่จริงๆแล้วเขาทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะเห็นบอกว่าตอนล่าสุดเนี่ยเห็นไปสยามเซ็นเตอร์เขาเปิดแบบว่าขายพวกเสื้อ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อะไร color party อะไรของเขาว่าอุ้ยแฟนคลับเยอะมากต่อคิวกันซื้อเยอะมากแล้วตัวน้องพีพีเองนะคะกับบิวกินเขาก็ไปนะคะ
อ๋อ อื มนี่ ค่ะ
ไปที่แบบว่าที่ช็อปของเขาอะ
อ่า
แล้วก็มีเด็กนะคะมาต่อถ่ายสติกเกอร์ต่อรอคิวซื้อเสื้อ
เออ
แล้วเสื้อก็ไม่ได้ถูกด้วยนะแต่แฟนคลับเขาเหนียวแน่น
อ่า น่ะ
เหนียวแน่นเราดูเลยยังภูมิใจแทนน้องเขานะเป็นเด็กมีความสามารถรับผิดชอบแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะคะบิวกินก็ออกคอลลาเจน
เป็น ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวพีพีกับบิวกินเขาก็จะออกแบบว่าเป็นลิปกลอสทาปากโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โห ก็คือแบบเป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่ยังเล็กนะคะยังเด็กเลย
ใช่เก่งมากเก่งค่ะ
อ่ะอย่างนี้ค่ะคือพี่แจงพีพีนะคะเขาไปออกรายการนะคะของพี่วูดดี้และเขาเนี่ยมีการหลุดออกมาว่าแบบเขาเนี่ยคลั่งรัก
อืม
คลั่งรักถึงขนาดที่จะแบบตายแทนกันได้เลย
เออ โอ้โห
ทีนี้นะคะก็แบบเป็นกระแสข่าวก็แบบแฟนก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแฟนคลับนี่กรี๊ดกันจัดเลยคลั่งรักอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
พูดเล่นไม่หรอกที่ว่าข้างรักตายได้ก็คือบอกว่าพูดเล่นเนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ถ้ารักใครก็รักครับเออ
เรารักกันอยู่แล้ว ก็จริงๆหมายถึงว่าเราอยู่กันมาขนาดนี้เราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้วแล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
อ่าก็ยังข้างรักเหมือนเดิม
หืม
ก็ที่จริงพี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับว่า plan ในอนาคตจะเป็นยังไงครับผมก็ต้องรอดูโปรเจกต์นี้ด้วยที่พอตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม set up อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากให้เวลากับมันด้วยแล้วก็เรื่องงานด้วยครับ
น่าจะอีก
สักพักครับสักพัก
ครับสักพัก ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่นะหนูก็เห็นเขาก็รักกันตลอดนะ เขาไปก็จับมือกันตลอดนะ อาจจะมีรำคาญบ้างนิดหน่อย
อืม
เอาแล้วไปคนเดียว
โอ้โห
โอ้ยหนูแค่พูดเล่น
ใช่ไม่ได้แบบ
หนูแค่พูดเล่นอ่ะ น่ารักอ่ะโอ
น่ารัก้มากเลยค่ะพี่แจงดูไปเขาฟังสัมภาษณ์กันแล้วก็แบบเขาไม่หยอกมีอะไรแบบรักกันไหมแล้วเรารักกันหรืออะไร
ชอบ ไม่เคยดูในคลิปของเขานะคะเขาเคยพูดมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะที่เขาออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นลิปกลอสอ่ะเขาบอกว่าบิวกินเนี่ยเป็นคนปากแห้งพีพีเขาก็เลยคิดทำลิปกลอส
ค่ะ อ่าฮะ อืม อุ้ย พี่แจงแล้วเขารู้ได้ไงอ่ะเขารู้ได้ไงว่าแบบปากแห้ง
แล้วแบบ นี่เป็นติ่งเหมือนกันค่ะเป็นติ่งชอบไปดู
อ๋อ อ๋อ
เวลาแฟนคลับเขาแบบโพสต์เพจอะไรอย่างเงี้ยชอบเป็นติ่งค่ะ
ค่ะ โอ
ติ่ง
้
พีพีกับบิวกินนะจ๊ะ
อันนี้
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง <laughs> รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเงถ้าตัวเองไม่รู้ค่ะ
โอ๊ย ช มาก ค่ะ